จ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะก็อยู่ที่ ร้านแสนไหคาเฟ่ค่ะ นี่ขนาดย่อมๆนะคะนี่ ถ้าหากว่าย่างล้อมไปอีกก็สิเป็นรั้วเลยค่ะสำหรับไหสถานที่แห่งนี้ และก็จัดได้สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ไหนี่ ต้นไม้ที่ ปลูกไว้แบบ น่าชมค่ะ สถานที่แห่งนี้ เป็นที่เดี๋ยวนี้กำลังสร้างเป็นที่ท่องเที่ยวค่ะ
ครับผม ร้านนี้อยู่ตรงไหนครับมาจากไหนครับ
ร้านนี้สิมาจากถ้าหากเข้ามาจากอุบลนะคะ
อยู่
ก็สิอยู่ซ้ายมือแต่ถ้าหากมาจากยโสธรก็สิอยู่ขวามือค่ะ
ซ้ายมือ จากอุบลมาประมาณถึง20 โลไหม ไม่ประมาณ20
ประมาณค่ะ
โลเนาะ
ค่ะ
20 โลอยู่ซ้ายมือร้านแสนไหคาเฟ่
แสนไหคาเฟ่ค่ะเดี๋ยวตามมาค่ะเดี๋ยวพิมพ์ใจสิไปกินกาแฟก่อน
เป็นร้านกาแฟ
อ้อยได้ชักให้ท่านว่าเคลื่อนปีละหลังล้านเลือนสิเคลื่อนเข้าปีใหม่ปีก็ทุกดอกวันนี้พาให้ตื่นคงว่าสีมนคือดังหมอลังสุมมันประคุกหัวใจดังไฟเผาหอนความอาวรณ์ให้มันหมุนมันเคลื่อนไปกับปีกับเดือนประเทศเจ้าพาผัดอันธพาลให้ศิษยาปินหน้าไฟมาทุกตัวหน้าสาวหนุ่มจุ่มจิบประชาชีไทยแลนด์มวนกันเต็มที่โชคดีปีใหม่สดใสจะเป็นแรงใจในทุกหน้าทุกตาลืมเสียอดีตเก่ามาปีไปยิ้มหน้าสุขเต็มเป็นปี ตื่นเถิดไทยแลนด์มายิ้มเป็นสดชื่นทวี ปีใหม่ขอให้โชคดีการงานหน้าที่ให้เจริญงอกงามเอิบอิ่มจงยิ้มเสียเถิดมีลาภชูเชิดลืมสิ่งเลวทรามจำชื่นทุกคืนทุกยามสมเกินสยามถิ่นแดนแหลมทองให้เคยต้องเคยฝันให้ผ่านให้เคยต้องเคยฝันให้ผ่านยาได้ผ่านพบพ่อคือดำดังหลังทุกหมื่นครั้งหรือหากว่าเป็นพันฟังก็ยิ่งเคยจังเบื่อโลกากวงตกในช่วงอับเจ้าปีเก่าให้เอาความโศกเศร้าไปพร้อมพร้อมกัน จากวันปีเก่าลับลาปีเก่าจงพาความสุขหายผ่านทุกโศกไปพร้อมพร้อมกันปีใหม่ สุขสันต์ปีเก่ามาแทนสวัสดีพบกันปีใหม่รับความสดใสสุดใจสุดแสงเงินทองบอกไม่ต้องคันแคนเพชรนินแก้วแหวนไหลมาเทมาคนในล่าแหลมทองท้องถิ่นคนในล่าแหลมทองท้องถิ่นข้าเพชรทุกบ่สิ้นนอนดินโง่เขาปีไม่เข้ามานั่งกับเจ้าบอกว่าเขาตามสงบ่มีวันปืนอย่าฝืนพระใจประมาอย่าฝืนพระใจประมาจะมายิ้มร่าสวัสดีพี่ชายพบเพื่อนพบแฟนที่ไหนปากร้องออกไปบอกว่าสวัสดีสดชื่นรับวันปีใหม่พบความสดใสจนตลอดทั้งปีเรื่องเด่นลาภยศก็มีเคราะห์ร้ายกายหนีสุขใจรื่นเริงการงานขอวางไว้ก่อนลืมความอาวรณ์ให้ไกลกระเจิงวันนี้อยู่กับความบันเทิงจะฟังเพื่อเธอหรือจะฟังลำเพลินสวัสดีต้อนรับปีใหม่สมดังพรชัยพบความเจริญวันนี้สุขใจเหลือเกินใครก็สรรเสริญบอกว่าสวัสดีปีหลังนี้จงนำเอาความสวยความคุ้มแต่เก่าปีหลังนี้จงเอาความสวยความคุ้มแต่เก่าเอาความอุกอ่างเอาไปให้พองความกันปีใหม่นั้นสนุกเบิกบานใจปีเก่านั้นสนุกเบิกบานใจสวัสดีมีชัยผู้สุคนเด้อท่าผู้สุคนเด้อท่า ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์ทุกท่านค่ะมื้อนี้ม่วนกันกุ๊บทีมเลยนะคะมาสอนใหญ่นะคะดีใจหลายนะคะทีมงานเลียนผ้าเพื่อนของเขายังพร้อมเสมอค่ะแฟนๆหรือว่าเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็อย่าลืมติดต่อมาได้ที่ เบอร์โทรของพิมพ์ใจก็ได้หรือว่าของอาจารย์เลียนก็ได้นะคะศูนย์อาจารย์เลียนผ้าเพื่อนมื้อนี้ผ้าเพื่อนครับไม่ต้องห่วงนะคะและก็ขอขอบคุณสำหรับแฟนๆทุกท่านที่ให้การต้อนรับพิมพ์ใจก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านกันแล้วกันสวัสดีค่ะ ค่ะก็สวัสดีค่ะแฟนๆตอนนี้ค่ะพิมพ์ใจกำลังสิซ้อมค่ะ ซ้อมใส่งานใส่การกำลัง มีมาเรื่อยๆนะคะก็เลยมื้อนี้สิครบทีมจักหน่อยอยู่นะคะม่วนบ่ม่วนอดสาฟังเอากันแล้วกันค่ะซ้อมไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณสำหรับแฟนๆทุกท่านที่ติดตามค่ะ เราว่าโอ้น้อง เห็นแฟนมาไกลๆสาวพิมพ์ใจ เลิศเยี่ยม ซื้อ ลายเห็นแฟนยืนยิ้มให้พิมพ์เลยได้ของอุรา เราออกมายืนยิ้ม ราให้หน้าซื่นหน้าตาใส ละมาเด้อแฟนพิมพ์ใจ มาส่งโปรยน้องรอย เยี่ยม โอ้ยได้ใช้ตั้งแต่ก่อนอายนาทีรอยยิ้มแต่เขาเป็นสาวติ๋มว่ายิ้มไปใส่สาวพิมพ์ใจจังยิ้มที่นี่ซื่นบานยิ้มบอกการว่ายันเมื่อยจากสายยิ้มไปหาแฟนๆผู้ที่ยืนริมหามาประสานแสงตากันใหม่มาดูสาวพิมพ์ใจยิ้มย่องอวดแฟนรักสุดแสและรักแฟนหนูมากถึงหนูไกลจากก็คิดถึงทุกวันสุขกันน้อยปีไก่พอท่านเจงยะเป้าเส้นเบื่อหน้าปีนี้จังหวานขอทานน้ำใจหนาแน่นที่เคยเป็นแฟนของสาวพิมพ์ใจ ปีนี้หรือไปยิ้มให้ใครจึงลืมพิมพ์ใจน้องสาวคนจนสาวมนน้องไม่ยิ้มแป้นน้องไม่เนื้อแน่นมีแต่คนยิ้มหวานสงสัยตาเขาโปรยหน้าตาแสงตาจึงหวานไปกว่าสาวพิมพ์มายิ้มกับพิมพ์ลองดูถึงไม่เจ้าชู้ก็ยิ้มอย่างน่าสงสารกับแฟนพิมพ์ไม่เคยรำคาญมีแต่ยิ้มหวานเหนื่อยบ้างทนเอาให้ความเศร้ามือได้มีความเหงาจะมายิ้มจากเทือให้ความเศร้ามือได้มีความเหงาบ่มายิ้มจากเทืออายุเหลือก็น้อยค่อยให้บนมองมาพบน้องให้ยิ้มแน่คุณข้ามาประสบแสงตาแล้วจังปล่อยร้อยยิ้มน้องพิมพ์ยิ้มบริสุทธิ์สดใสของคุณไม่มีราคีแน่นแฟนสัมพันธ์ไมตรีทุกอย่างโลกนี้สร้างสรรค์เรามาคุณอาหนูก็ยิ้มอย่างล้านจะไม่หวานก็เป็นล้านของอามาเถิดทั้งคุณนายคุณต คุณลุงคุณป้าพิมพ์ใจยินดีหนุ่มไหนหัวใจยังว่างไม่สวยก็ช่างขอให้ยิ้มมาทีไม่คุยส่งยิ้มยังดีแสงตาเรามีส่งสารมองเมียงเพียงหวังต้มเฮ็ดให้พิมพ์อกต้มเจ้าอย่าต้มเด้อพี่เพียงหวังต้มเฮ็ดให้พิมพ์อกต้มเจ้าอย่าต้มเด้อพี่พิมพ์หวังดีต่อเจ้าจักมาเว้าสื่อสารทหารหรือแฟนตำรวจที่เป็นสายตรวจหรือพี่อยู่ชายแดนในยากลำบากเหลือแสนรักษาใจแดนปกป้องแผ่นไทยวันนี้เรามายิ้มเสียเถิดความรักจะเกิดเมื่อตามองตาโชเฟอร์ขับรถไปมาพิมพ์ยิ้มให้รัวลาสุขใจนะเธอมีหลายบ้านหลายครึ่งเลิกกันมีหลายบ้านพิมพ์จะให้ได้ผ่านมีหลายบ้านพิมพ์จะให้ได้ผ่านมาดูใกล้พบพ่อเทิงลาดังบังแต่ละครั้งขึ้นสู่เวทีแต่ละครั้งที่ขึ้นสู่เวทีมีแต่ความยินดีได้ส่งไปรอยยิ้มได้ส่งไปรอยยิ้ม ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์ทุกท่านค่ะมื้อนี้ม่วนกันกุ๊บทีมเลยนะคะมาซ้อมใหญ่นะคะดีใจหลาย